สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคต่อนะครับสำหรับภาพ SET Index เมื่อวานนี้ก็ปิดแบบทรงๆนะครับ ก็เห็นว่าปิดคล้ายๆ doji นะเปิดตรงไหนก็ปิดตรงนั้นนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับสังเกตดัชนี เอส เซ็ต เนี่ยนะครับก็มีการปิดเขียวขึ้นมานะครับหรือ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยนะครับก็อ่ะปิดเขียวขึ้นมาแต่ เอ็ม เอ ไอ จะทิ้งห่างด้านบนหน่อยนะครับคือถ้าเกิดเทียบดัชนีเนี่ยเราอาจจะชอบตัว เอส เซ็ต เนี่ยมากที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะเราเล่าให้ฟังไปแล้วว่า Divergence เนี่ยก็มีนะครับแล้วก็มีการเกิดตัว exhaustion gap ด้วยนะครับก็เลยทำให้พวกหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับเรามาดูตัวนี้กันนิดนึงนะครับเรื่องของ Market Breadth Indicator นะครับเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันไปว่าตอนนี้เราไม่เห็นว่า New Low มันจะพุ่งละนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยเนี่ยก็คือ New High เนี่ยมีการขยับขึ้นมานะครับตอนนี้ New High เนี่ยขยับมาเป็นเลขสองหลักแล้วนะครับปกติก่อนหน้านี้ New High ก็แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแถวๆนี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับถึงแม้ว่ายังไม่แซง New Low นะครับแต่มันใกล้มากแล้วนะครับคือ New High เนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน New Low เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทรนด์ยังเป็นอย่างนี้ต่อนะครับ New Low ลด New High เพิ่มเนี่ยแล้วถ้ามันตัดขึ้นได้เนี่ยนะครับภาพการฟื้นตัวของ Set Index เนี่ยก็คงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเราลองย้อนมาดูกันนิดนึงว่าตอนนี้มันเคยตัดขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดือน สิงหาปีที่แล้วนะครับอันนี้คือแบบ ตั้งแต่ตัดขึ้นนี่คือแบบพุ่งแบบพุ่งยาวไม่หยุดเลยนะครับแต่ถามว่ามีแบบสัญญาณแบบ fault หรือเปล่านะครับมันก็มีแหละนะครับอย่างรอบนี้คือตัดขึ้นเนี่ยก็อ่ะบวกอยู่ไม่กี่วันนะครับหรืออย่างรอบนี้เนี่ยก็ตัดขึ้นเนี่ยบวกไม่กี่วันนะครับแต่รอบนี้คือตัดขึ้นแล้วก็บวกแบบยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวเรื่อง detail เนี่ยว่าถ้าตัดขึ้นแล้วมันน่าจะเป็นแบบไหนมากกว่ากันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้ทำการบ้านให้ฟังในวันหลังนะครับวันนี้ให้ดูไว้ก่อนว่ามันใกล้ละนะครับใกล้จะตัดขึ้นละสำหรับ New High กับตัวของ New Low นะครับ Breadth จะได้กลับมาเป็นบวกสักทีนะครับถ้า Breadth เป็นบวกนะครับตลาดจะเล่นง่ายเลยนะครับ อ่ะเรามาดูซูมในกราฟรายสามสิบนาทีกันนิดนึงนะครับเพราะว่า SET Index เมื่อกี้เราดูในกราฟรายวันเนี่ยมันก็เห็นแบบปิด doji นะครับส่วนกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ย key สำคัญวันนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่เส้น up trend line นะครับ up trend line อยู่ประมาณหนึ่งสองห้าสามนะครับตัวนี้มันเป็นแนว up trend ที่เลี้ยงตัวการฟื้นของเซตขึ้นมานะครับดังนั้นหนึ่งสองห้าสามเนี่ยเป็น key หลักของวันนี้ถ้ายืนได้ไม่หลุดนะครับก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นนะครับเราก็ตีเป็น channel นี้ขึ้นไปว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะมี แนวต้านอยู่แถวไหนนะครับก็คงแถวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยที่มันเป็น gap นะครับแล้วก็ gap นี้อย่าลืมนะครับว่าเรามองว่าเป็น exhaustion gap นะถ้าปิดได้ก็เป็นการ confirm มุมมองของเราว่าตรงเนี้ยมันคือ exhaustion นะถ้าเกิดเป็น exhaustion เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวของ Set Index นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดก็อาจจะต้องลงมาตั้งฐานกันใหม่นะครับแต่น้ำหนักเนี่ยก็คงให้น้ำหนักกับการแบบพยายามแบบไต่ๆฟื้นมากกว่านะครับในตัวของ Set Index นะครับ มาต่อที่ภาพของ Set ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future ตอนนี้มันก็แกว่งออกข้างตามตัวของ Set Index แหละนะครับเพราะว่า Set ห้าสิบ Index Future กับ Set Index มันก็มี correlation กันสูงนะครับช่วงนี้ นะครับก็อาจจะเห็นว่าราคามันก็ไม่ไปไหนนะครับกรอบล่างก็แถวแปดร้อยนะครับกรอบบนก็แถวประมาณแปดร้อยสิบแต่โดยโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยเราชอบฝั่ง long มากกว่าฝั่ง short นะครับเพราะ new high มันเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราแนะนำว่าถอยลงมาใกล้ๆแปดร้อยเนี่ยพยายามสะสม long ไว้สำหรับ Set ห้าสิบ Index Future นะครับเราไม่เน้น short ในช่วงนี้นะครับเพราะเรามองตลาดว่าจะฟื้นตัวในระยะถัดไป ส่วนทองคำนะครับทองคำขึ้นมา ทดสอบแถว high เดิมอีกแล้วนะครับเราคุยทองคำไปเนี่ยในต้นสัปดาห์เนี่ยคือกราฟราย week นะครับว่ามัน overbought นะครับส่วนกราฟรายวันเนี่ยตอนนี้การที่มันขึ้นมาทดสอบแถว high เดิมเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของการเกิด bearish divergence อยู่นะครับเราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าเวลาทองคำขึ้นมาสูงๆเนี่ย เราคงไม่แนะนำในการไปไล่เปิด long นะครับเราก็คงรอจังหวะในการ short มากกว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดตัว divergence ตรงนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับ ภาพรายวันเนี่ยก็จะไป confirm ภาพของกราฟรายสัปดาห์ได้สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับ ส่วนน้ำมันก็ฟื้นตัวนะครับแต่ตรงนี้ก็เริ่มจะเป็นแนวต้านแรกละคือเส้นยี่สิบนะครับแนวต้านที่สองคือเส้นสองร้อยนะครับเราก็ยังไม่ได้มองว่าน้ำมันเนี่ยจะขึ้นแรงนะครับก็เป็นการแกว่งแบบเชิงของ sideway ถึง sideway down มากกว่านะครับแนวรับไม่หลุดก็ rebound แต่ว่า upside ก็ถือว่าไม่ได้เยอะสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ สำหรับแนวโน้มค่าเงินนะครับแนวโน้มค่าเงินเยนก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาต่อนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ต่ำกว่าเส้นสองร้อยก็ยังมีโอกาสจะซึมลงมานะครับแนวรับถัดไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับส่วนค่าเงินยูโรดอลลาร์นะครับปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับก็ยังติดแนวต้านที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า อยู่นะครับทำให้ภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับเดือนนี้เราก็ยังให้ภาพที่เป็น sideway แบบนี้อยู่จนกว่ามันจะมีการเบรกผ่านแนวต้านด้านบนนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญนะครับคือประมาณ สามสิบสามจุดห้า นะครับก็ดูตรงนี้ไว้นะครับคือนอกจากค่าเงินบาทเนี่ยจะดูโดยตัวมันเองเนี่ยอย่าลืมเทียบกับเรื่องของเซ็ตด้วยนะครับคือถ้าเกิดเรามองว่าเงินบาทเนี่ย ถ้ามันมีการหลุดแนวรับมาเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะหนุนให้ภาพของ SET Index เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็สังเกตว่ารอบนี้เนี่ย ที่เราคุยเรื่องของสัญญาณการกลับตัวของเซ็ตเนี่ยเราจะดูทั้ง breadth นะครับดูเรื่องของค่าเงินบาทนะครับแล้วก็เรื่องของ gap นะครับคือตอนนี้มี สาม อย่างที่เรารอลุ้นอยู่ปิด gap ให้ได้นะครับเงินบาทหลุด low ลงมานะครับแล้วก็ new high มากกว่า new low นะถ้าเกิด สาม สัญญาณนี้พร้อมกันเนี่ยนะครับ SET Index เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นตัวในรอบระยะกลางได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาที่ภาพของ Sector Rotation นะครับจะเห็นว่าภาพของ Sector เนี่ยก็ดูดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ในโซนของ leading แหละนะครับแต่ตอนนี้ leading อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงคือก่อนหน้านี้ตอนที่มันขึ้นแบบกระจุกตัวเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบกตลาดนะครับแต่ตอนนี้กลุ่มแบงก์เนี่ยเริ่มจะมีโมเมนตัมที่แผ่วลงละคือจาก leading เนี่ยมา weakening ละนะครับผมมองว่ากลุ่มอื่นเนี่ยมันมีโอกาสจะขึ้นมาได้ได้ดีกว่านะครับกลุ่มแบงก์อาจจะแบบเริ่มทรงๆตัวนะครับส่วนกลุ่มที่เป็น lagging ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับรับเหมานะครับ commerce แล้วก็ transportation นะก็คือโดน เอ โอ ที เนี่ยกดลงมานะครับ สำหรับตัวของ ดี อาร์ แนะนำวันนี้ก็จะเป็นตัวของ แอล วี เอ็ม เอช ศูนย์ หนึ่ง ครับสำหรับ แอล วี เอ็ม เอช ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย มันเล่นได้ สอง แบบในเชิงของเทคนิคนะครับก็คือถ้าเกิดเราตีเป็นเส้น up trend เนี่ยเรารอจังหวะ ย่อเนี่ยเราก็ซื้อก็ได้นะครับก็แถวประมาณช่วง สิบห้าจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นเส้น up trend เนี่ยย่อรับได้นะครับแต่จุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันย่อมาไม่ถึงเนี่ยเราต้องดูเรื่องของการ break out ด้วยเพราะว่าเส้น ยี่สิบ กับเส้น สองร้อย เนี่ยเข้าใกล้กันต่อเนื่องเลยถ้าเกิดมีการตัดขึ้นเหนือเส้น ยี่สิบ ตัดขึ้นเหนือเส้น สองร้อย ได้ก็จะเป็น golden cross สำหรับตัว แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็เป็นจุดที่ใช้เก็งกำไรได้นะครับก็มี สอง จุดที่เราสนใจอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเคมาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับเมื่อกี้เราเล่าภาพเซตไปซะยาวว่าโอเคภาพเซตเนี่ยมันยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวที่แบบชัดๆหรอกแต่มันก็ใกล้แล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราเล่นเก็งกำไรในหุ้นรายตัวเนี่ยเราไม่ได้เล่นที่ตัวของตลาดนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีหุ้นที่มีสัญญาณการกลับตัวก่อนตลาดเกิดขึ้นนะครับวันนี้เราจะเน้นเรื่องของหุ้น break out เลยนะครับมาดูกันว่ามีตัวไหนของเซตที่ break out ขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ ในหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับตัวที่เรามองว่ามีการ break out ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยคือตัวของ BAM นะครับสำหรับ BAM ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราก็เน้นแบบย่อแล้วก็รับลงรับไปนะครับแต่ตอนนี้ เราต้อง aggressive มากขึ้นเพราะว่า pattern เนี่ยมันคือ symmetrical triangle นะครับแล้วก็ break แนวต้านขึ้นมานะครับเราเลยมองว่า BAM เนี่ยน่าจะเข้าสู่จังหวะในการเร่งตัวขึ้นเป้าหมายคือ หกจุดสองห้า แล้วก็ หกจุดห้าศูนย์ แนวรับ หกจุดศูนย์ห้า แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าจุดเก้าศูนย์ สำหรับตัวของ BAM นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ BTG นะครับตัวนี้ก็เป็นการ break out เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นคนละ pattern กันนะ pattern ที่เกิดขึ้นของ BTG คือ invert head and shoulder นะครับนี่คือไหล่ซ้ายนี่คือไหล่ขวานี่คือหัวนะครับมีการ break แนว neckline ขึ้นไปได้แล้วนะครับเรามองว่า BTG มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อไปที่ สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า บาทนะครับ แนวรับ สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นแนว breakout คือตัวของ CRC นะครับสำหรับ CRC เนี่ยแกว่งในกรอบ sideway มานานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้แล้วนะครับ ก็คือกรอบ สามสิบสอง เนี่ยกับกรอบ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยไม่ผ่านสักทีนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นการ break out ผ่านแล้วแหละนะครับ สังเกตราคาปิดเนี่ยปิดที่ สามสิบหก เลยคือเป็นการปิดสูงสุดในรอบหลายเดือนเลยนะครับทำให้เรามองว่า CRC เนี่ยมีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อ เป้าหมายคือ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ สามสิบแปด นะครับ แนวรับ สามสิบห้าจุดห้า แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามสิบสี่จุดสองห้า สำหรับตัวของ CRC นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับ ก็ ตัวแรกเป็นตัว LTS นะครับ LTS ก็เป็นหุ้นที่มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ เราก็รอจังหวะจนกว่ามันจะเริ่มยืนได้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าราคามันเริ่มยืนได้นะครับ ราคาเริ่มยืนได้คือ low ต้องเริ่มไม่ทำ low ใหม่นะครับ จะเห็นว่าเวลาลงมาแรงๆเนี่ย lower low นะครับ lower low เรื่อยๆ แต่เราจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยโอเคไม่ทำ low ใหม่ละ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้ามันตัดขึ้นได้ก็จะเป็นสัญญาณบวกสำหรับตัวของ LTS นะครับ แนวต้าน สิบจุดหนึ่ง แล้วก็ สิบจุดหก ที่เป็นเส้น แถวๆเส้นตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย เก้าจุดหกห้า แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เก้าจุดสาม สำหรับตัวของ LTS นะครับ ก็คาดหวังการฟื้นตัว ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ SEI นะครับ SEI จะเป็นเรื่องของ false breakdown นะครับ SEI เนี่ยดูเหมือนจะมีการหลุด low ตรงนี้ลงมาเนี่ยประมาณ สามจุดสี่ สามจุดสี่สองเนี่ยหลุด low ลงมา แต่จะเห็นว่าหลุด low แล้วมันไม่ได้เกิดแรงขายต่อเนื่องนะครับ แล้วตอนนี้มันฟื้นกลับมายืนเหนือ low ที่มันหลุดได้ ก็แปลว่าที่หลุดไปเนี่ยน่าจะเป็นแค่ false break นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยใกล้จะตัดขึ้นอีกนะครับ จริงๆ ถ้าตัดขึ้นได้รอบนี้เนี่ยมันอ่านเป็น bullish divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี ได้เลยนะครับ แนวรับคือ สามจุดสี่สอง stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดสาม นะเป้าหมายคือ สามจุดหก แล้วก็ สามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวของ ROCTEC นะครับ อันนี้เป็นแนว pullback มั้งแล้วกันนะครับ เรามี breakout ไป สาม ตัวนะครับ มี reversion สอง ตัว pullback หนึ่ง ตัวแล้วกัน ก็จะเป็นตัว ROCTEC นะครับ ตัว ROCTEC ก็จะเห็นว่าย่อมานะครับ ไม่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ดังนั้น ก็เป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวรับ ศูนย์จุดเก้าแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ เป้าหมายคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ สำหรับตัว ROCTEC นะครับ ตอนนี้ผมแนะนำนิดนึงว่าจะเห็นว่าตอนนี้เราเริ่มเอาแนว breakout เข้ามานะครับ เนื่องจากเรามองว่าเซตเนี่ยมันใกล้จะเกิดการสัญญาณในการกลับตัวในภาพระยะกลาง เวลาเล่นการกลับตัวในภาพระยะกลางเนี่ยหุ้นแบบไหนที่เราชอบเนี่ยลองย้อนไปดูรายการ Chart Perspective ตอนช่วงแถวเดือนสิงหากันยานะครับ ตอนที่เราแบบมีการ ออกคลิปไปในตัวของ Chart Perspective นะครับว่าไอ้พวกสัญญาณการกลับตัวในภาพระยะกลางเนี่ยมันมันดูยังไงนะครับนั้นเราจะมีการใส่พวกเทคนิคอะไรเงี้ยไว้ให้นะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะที่หยิบมาใช้กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้ในหุ้นแนะนำนะครับสำหรับ คำถามนะครับฮั่งเส็งตรงจุดนี้เราคงไม่เอานะครับเพราะว่ามัน มันใกล้แนวต้านแล้วนะครับเราเราไม่ค่อยอยากจะไปให้นักทุนเนี่ยไป bet ตามแนวต้านเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าตัวฮั่งเส็งเนี่ยเรา bullish มากในช่วงเดือนมกรานะครับตอนนั้นมันลงมาแถวเส้นสองร้อยนะครับในชาร์ต perspective เนี่ยเราก็หยิบมาเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าเราชอบตัวไหนบ้างสำหรับฮั่งเส็งแต่ว่าเวลามันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเราก็คงไม่ค่อยอยากให้นักลงทุนเนี่ยมาไล่ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากเกิดขึ้นนักลงทุนคือคร่อมรอบนะครับคือตลาดอะไรแย่เนี่ยเราก็หนีแล้วตลาดอะไรดีเราแบบไปไปไล่ตามโซนสูงบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยคร่อมรอบนะครับผมเลยคิดว่าฮั่งเส็งเนี่ยไม่ค่อยน่าจะไล่ตามนะครับสำหรับตัวถัดมาเป็นตัวของ เอ ไอ นะครับ สำหรับ เอ ไอ เนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะครับแต่ตรงนี้มันก็ชนเส้นสองร้อยละมันก็คงไม่น่าจะไปไล่ตามนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทดสอบ มาสามรอบมันก็ไม่ผ่านนะครับรอบนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันจะยืนได้จริงหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ยังไม่ใช่จังหวะในการเล่นนะครับ สำหรับ ไอ วี แอล นะครับช่วงนี้เนี่ยเบรกนะครับเบรกผ่านแนวต้านไปแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยถอยกลับมาแบบนี้เนี่ยย่อมาอย่างเงี้ยน่ารับไหมปกปกติเงี้ยจะไม่น่ารับนะครับ เพราะอะไรนะครับมันจะถ้าเกิดเรื่องของการ break out แล้วเจอ fault เนี่ยนะครับถ้าถามเราวันนี้กับถามเราเมื่อตอนประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าคำตอบมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือตอนก่อนหน้าเนี่ยนะครับเวลาถ้ามันแบบเกิด false signal เนี่ยสมมุติเกิด false เนี่ยแล้วถอยลงมาบางทีเรายังแนะนำว่าโอเคยังยังรับได้อยู่เพราะว่าเซตเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีสัญญาณการฟื้นตัวแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเซตเนี่ยมันมีสัญญาณการฟื้นตัวละ แล้วก็หุ้นเนี่ยมันก็ควรหุ้นที่แบบ break out ได้เนี่ยมันต้องโชว์ความแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับการที่มันเบรกแล้วมันแบบถอยลงมาแล้ว แล้วแบบ ย่อลงมาอย่างเงี้ยนะครับมันกราฟก็จะไม่ไม่ค่อยดีมากสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับเวลาย่อกลับมาเนี่ยมันก็เลยไม่น่ารับนะครับเวลาจะเล่นอย่างเงี้ยนะครับคือต้องรอเล่นแบบเวลามันกลับไปเบรก อีกทีนึงเนี่ยเราค่อยเล่นสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับ BAM เนี่ยผมว่าตรงนี้เล่นได้เลยนะครับมันมัน break pattern สามเหลี่ยมละนะครับ ส่วนตัวของ Bluebik นะครับ Bluebik อันนี้จะเป็นลักษณะของ mean reversion นะครับก็รับตามกรอบล่างได้แล้วรอขายตามกรอบบนนะครับแนวต้านด้านบนคือเส้นสองร้อยที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับแนวรับก็สามสิบสี่ stop loss ก็แถวสามสิบสองสำหรับตัว Bluebik นะครับก็รับเก็งกำไรได้นะครับส่วน เอส ที จี ที นะเมื่อวานนี้เปิด gap ขึ้นมาเลยแล้วมาชนเส้นยี่สิบนะครับซึ่งเส้นยี่สิบช่วงหลังมันคือแนวต้านนะครับดังนั้นเราคิดว่า เอส ที จี ที อาจจะย่อลงมาปิด gap ที่ เจ็ดจุดหกห้า ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่าเก็งกำไรนะครับ ซี พี เอ็น นะครับก็รับแล้วถือยาวได้ไหมนะครับผมว่าถือได้นะครับเพราะว่า ซี พี เอ็น เนี่ยก็มีภาพของการ ฟื้นตัวเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ซี พี เอ็น ก็ซื้อแล้วก็ถือถือได้ได้นะครับส่วน ที เอฟ อี ซี ก็เน้น long นะครับก็แถวแปดร้อยแหละนะครับส่วนตัวถัดมาเป็นตัวของ ซี พี ออล นะครับ ซี พี ออล สี่สิบเก้า บาท มีทุนสี่สิบเก้าบาทขายหรือถือต่อนะครับผมว่าถือต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าจุดโลที่มันหลุดลงมาเนี่ยประมาณห้าสิบสามเนี่ยน่าจะขึ้นมาได้นะครับก็อาจจะค่อยๆมาทยอยขายแถวโซนห้าสิบสามสำหรับตัวของ ซี พี ออล นะครับ ส่วนตัวของ Baidu แปดสิบ เนี่ยนะครับอ่าเป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ laggard ในตัวของ อ่าหุ้นฮ่องกงนะครับแต่โดยรวม เนี่ยเราคิดว่าเก็งกำไรได้นะครับแนวโน้มเนี่ยผมก็ยังมองเป็น sideway up อยู่นะครับถ้าถอยมาประมาณสัก สามจุดแปดสี่ เนี่ยก็เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณ สี่จุดสาม สำหรับตัวของ Baidu แปดสิบ นะครับก็แนะนำถือต่อนะไม่มีก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับส่วน บี เอช นะ บี เอช ตอนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องละนะครับมาดูโซนแนวต้านกันดีกว่าว่าแนวต้านของ บี เอช เนี่ยอยู่แถวไหนนะครับแนวต้านจะเป็นเส้น downtrend นะประมาณใกล้ๆตรงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแถวหนึ่งร้อยเก้าสิบก็อาจจะขายไปสักรอบนึงก่อนก็ได้สำหรับตัวของ บี เอช นะครับ ส่วน M นะครับนี่เป็นหุ้นแนะนำในช่วงต้นสัปดาห์ตอนวันจันทร์นะครับก็เล่น เรื่องเบรกเส้นยี่สิบนะครับก็ถือว่าเบรกขึ้นมาได้ดีนะครับก็รอมาขายตามช่วง สิบเก้าจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบ แถวนี้ก็ได้สำหรับตัวของ M นะครับ เวลาซื้อ ดี อาร์ เนี่ยก็ต้องดูเรื่องของสภาพคล่องด้วยนะครับก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยเริ่มเรียนรู้เรื่องของ ดี อาร์ แหละนะครับเราก็พยายามแบบซื้อขายด้วยเม็ดเงินที่แบบจะไม่ต้องเยอะก่อนก็ได้นะครับก็ ต้องดูเรื่องของสภาพคล่องไปด้วยนะครับ ส่วนตัวของ Home Pro นะครับ Home Pro เมื่อวานเราคุยไปแล้วนะครับว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนถ้าผ่านเส้นยี่สิบเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเส้น downtrend เนี่ยประมาณใกล้ๆตรงเก้าบาทสำหรับตัวของ Home Pro แล้ว เก้าจุดห้า นะครับตอนนี้ก็ให้น้ำหนักในการลุ้นผ่านไปเรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่าภาพตลาดมันก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน วี จี ไอ นะครับสำหรับ วี จี ไอ เนี่ยเอ่อเราเคยแนะนำให้เล่นเก็งกำไรตอนที่มันย่อลงมานะครับแถวแนวรับแล้วตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปแรงๆแล้วแต่สังเกตว่ามันพุ่งขึ้นไปแรงๆแล้วมันก็ไปผ่านเส้น downtrend เนี่ยไม่ได้เท่าไหร่นะครับดังนั้นผมเลยมองว่า rebound ขึ้นมาละก็หาจังหวะขายมากกว่าคือตอนนี้นะครับผมอาจจะชอบหุ้นโซนต่ำหุ้นโซนต่ำที่มันต่ำกว่าเส้นสองร้อยเนี่ยมากกว่าหุ้นโซนสูงที่มันเหนือเส้นสองร้อยนะครับพยายามหาหุ้นโซนต่ำที่มี pattern การกลับตัวดีกว่านะครับช่วงนี้ วี จี ไอ ผมว่า rebound มาก็เป็นโซนขายมากกว่านะครับ สำหรับตัวของ Centel นะครับ Centel ก็ฟื้นละนะครับตัวนี้เราคุยกันด้วยเรื่องของ Divergence นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ฟื้นตัวมาต่อเนื่องแล้วนะครับ Centel เนี่ยก็ฟื้นมาจนเริ่มเป็นแนวต้านแล้วแหละผมก็เลยมองว่าใกล้ๆสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองเนี่ยก็เป็นจังหวะขายมากกว่าที่จะเป็นจังหวะซื้อนะครับส่วน Mac Group นะครับ Mac Group เราคุยกันกันเรื่องของการ break pattern ไปตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้มันชน target ไปละที่เส้นสองร้อยดังนั้นก็ไม่ใช่จังหวะในการมาซื้อตามนะครับก็ต้องรอ pattern ใหม่สำหรับ Mac Group ส่วน จี เอฟ พี ที นะครับมีแรงซื้อขึ้นมานะครับแต่ชนเส้น ยี่สิบ ไปละทำให้ผมมองว่าแถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยผมก็ยังไม่อยากจะ bet ผ่านเพราะว่ามันเคย test เส้น ยี่สิบ มาตั้งหลาย รอบเนี่ยมันยังไม่ผ่านเลยนะครับดังนั้นการที่มันชนแล้วมันยังไม่ผ่านเนี่ยก็แปลว่าเรายังไม่มีจังหวะในการเข้าไปซื้อนะครับตอนนี้ก็ขอรอดูไปก่อนแล้วกันสำหรับตัวของ จี เอฟ พี ที นะครับตรงนี้พยายามหาหุ้นที่แบบเราเห็นแล้วแบบสัญญาณการกลับตัวมันชัดๆแล้วกันตัวไหนที่แบบต้องลุ้นว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็รอเก็บไว้เป็นไม้สองไม้สามก็ได้นะครับส่วน ยู บี อี นะครับอาจจะมี technical rebound แต่ว่า rebound มาผมคิดว่าคงติดแถวเส้น ยี่สิบ ตรงนี้แหละ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ศูนย์จุดห้าแปด นะครับตัวนี้เป็นการ rebound ที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าเป็นการ rebound ที่ไม่มี divergence เลยนะครับถ้า rebound แบบมี convergence เนี่ยพยายามพยายามหลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่าไปเล่นหาตัวที่มันมี rebound แบบเป็น divergence เนี่ยน่าจะ rebound ได้แรงกว่านะครับ อ่ะมาที่เส้นเส้น แปดสิบ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาแรงมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมัน break new high ไปแล้วนะครับซึ่งการ break new high ไปแล้วเนี่ยผมก็คงไม่อยากให้ไปไล่ตามนะครับก็คงแนะนำว่าให้มัน pull back ลงมาเนี่ยนะครับเราค่อยลงมารับแถวมันยี่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับแล้วใช้ stop loss แถวช่วงยี่สิบเนี่ยแล้วก็ใช้ยี่สิบสามเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับซึ่งตอนนี้มันใกล้แนวต้านมากแล้วก็เลยคิดว่าไม่ได้เหมาะกับการมาไล่ตามเทรนเส้นแปดสิบที่จุดตรงนี้นะครับส่วน โอ เอส พี ก็ฟื้นแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องของ divergence แหละนะครับก็เราก็มองว่าแนวต้านก็แถวประมาณช่วงสิบหกบาทสำหรับ โอ เอส พี นะครับก็มองการฟื้นตัวนะครับส่วน ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็คือตอนที่มันย่อมาเนี่ยก็ต้องรับที่ gap นะครับเราก็แนะนำไปตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มันมีจังหวะที่ที่ pull back ลงมาที่ gap ตอนนี้ก็ขึ้นละนะครับนี่ขึ้นมาสามวันแล้วก็คงไม่ได้อยากให้มาไล่ตามนะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยใกล้แนวต้านเนี่ยสองบาทหรือเกิน สองจุดสอง สองจุดศูนย์สอง มานิดนึงเนี่ยผมจะกลัวว่ามันจะไปเกิดลักษณะของ bearish divergence หรือเปล่านะครับดังนั้น จี ที บี ก็เหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วนะครับในซื้อจากสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยก็รอจังหวะขายนะครับ ส่วน เค ซี จี นะครับนี่ก็ฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้เราคุยกันไปในเรื่องของเส้น downtrend นะครับว่าถ้าเบรกเนี่ย เจ็ดจุดสองห้า เนี่ยนะครับเป็นจังหวะซื้อเลยนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับตอนนี้ก็คงรอขายแหละนะครับผมว่าไปรอขายใกล้ๆตรงแปดบาทแล้วก็ใช้แถวประมาณช่วง เจ็ดจุดสองห้า เนี่ยเป็นจุดในการ trailing stop ไปสำหรับตัวของ อ่า เค ซี จี นะครับ สำหรับ Baidu เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะหาว่าหลุดตรงไหนต้อง stop loss เนี่ยผมว่าประมาณนี้นะครับ สามจุดเจ็ด สำหรับตัวของ Baidu แปดสิบ นะครับส่วน เอส ที เอ นะครับที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ยังคิดว่ายังไม่ค่อยน่าไล่เท่าไหร่นะครับคือถึงแม้มันจะผ่านเส้น ยี่สิบ เนี่ยแต่ว่าเส้น downtrend เนี่ยมันก็ยังติดอยู่นะครับผมเลยคิดว่า เอส ที เอ ก็แนะนำว่ารอดูมากกว่านะครับ ส่วน ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยนี่ผมดูกับเส้นกับเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่นะครับว่า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยถ้าจะเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากให้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการตัด ขึ้นเหนือเส้น Signal เป็นการ confirm ก่อนแล้วกันถ้าเกิดคนเล่นเอาชัวร์นะครับแต่ถ้าคนจะเล่น Technical Rebound ไปเลยเนี่ยนะครับก็ถามว่าเล่นได้เลยไหมก็พอเล่นได้แหละแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยรอมันตัดขึ้นดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันตัดขึ้นเนี่ยมันจะเป็น Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับภาพก็จะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลาเราหมดแล้วนะครับตลาดเปิดแล้วเดี๋ยวขออีกสองตัวแล้วกันนะครับเป็นตัวของ B-Grim นะครับซึ่ง B-Grim ตอนนี้เราชอบนะจะเห็นว่าเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นลักษณะของ bullish divergence ด้วยนะครับเนี่ยคือ B-Grim เนี่ยคล้ายๆกับ ไอ อาร์ พี ซี แต่ว่าเหมือนนำมาหนึ่ง step อย่างเงี้ยเราคิดว่า confirm ละเราคิดว่า B-Grim เนี่ยน่าเล่นนะครับ ส่วนตัวของ บี แปด นะ บี แปด เราเคยแนะนำไปตอนแถวเส้น ยี่สิบ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนโดนดึงหลุดลงมานะครับแต่ลงมาเยอะๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะ rebound แหละนะครับแต่ว่าการ rebound ขึ้นแนวต้านก็คงแถว ประมาณช่วง สิบสามจุดเจ็ด นะถ้าใครติดอยู่เนี่ยขึ้นไป สิบสามจุดเจ็ด ก็ขายทิ้งก่อนสำหรับตัวของ บี แปด นะครับเพราะว่าเวลามันย่อมายืนเส้น ยี่สิบ ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ sideway up นะครับตอนนี้เราก็อยากได้หุ้นที่มันเป็น sideway up มากกว่านะครับก็ภาพเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปหาดูในรายการ Chart Perspective ในช่วงแถวเดือนแปดเดือนเก้าปีที่แล้วนะครับเรื่องของการพวกสัญญาณการกลับตัวในภาพระยะกลางเนี่ยว่าเล่นยังไงนะผมใบ้ให้ง่ายๆนะครับคือ invert head and shoulder นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี divergence นะพวกนี้เป็นสองสัญญาณหลักในการเก็งกำไรในช่วงนี้เลยสำหรับคนที่จะเล่นในภาพระยะกลางนะครับสำหรับวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ